สวัสดีครับ Fund Today by KTAM 30 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เรามา observe ตลาดนะเพราะตอนนี้ ข้อมูลที่น่าจะสังเกตมากที่สุดอาจจะเป็นระดับราคาละ เพราะมันสะท้อนถึงพฤติกรรมของผู้ลงทุนในตลาดนะครับ ส่วนข้อมูลเนี่ยหรือข่าวเนี่ยก็ค่อยๆทยอยเข้ามาอาจจะไม่ค่อยมากนัก เรื่องของ โอมิครอนเองก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลักสัปดาห์นะตอนนี้ก็ยังประชุมกันอยู่สำหรับที่ประชุมฉุกเฉิน ของทาง WHO นะบรรยากาศในตลาดภาพรวมเนี่ยความกลัวลดลงเยอะนะครับเราดูโฟกัสไปที่ ตัวแปรสำคัญอย่าง VIX Index นะที่ใช้เป็นเกจวัดเป็นดัชนีชี้วัดนะ VIX Index เนี่ยทิ้งตัวลงมา 5.6 อัปเดตเรื่องโอมิครอนครับ แพทย์แอฟริกาใต้ที่ รายงานเชื้อกลายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยเขาก็ระบุว่าคนไข้ ของเขานะครับอาการเบามากยังไม่มีใครป่วยหนักจนต้องนอนโรงพยาบาลหรือ hospitalized นะแต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางแพทย์ทางนี้ทางนั้นนะ ยังค่อนข้างน้อยแล้วก็ระยะเวลาก็ยังเรื่องของ ถ้าไปทางสถิติเนี่ยก็คงยังไม่เพียงพอนะ แต่ว่า ตลาดก็ตีปีกรับข่าวนะครับเพราะว่ามันสอดคล้องกับเงื่อนไขที่อาจจะมีหลายๆคนวางไว้หนึ่งในนั้น ที่เคยวางเงื่อนไขไว้ว่า ถ้ามันไม่แรง อาการไม่แรงหุ้นก็น่าจะขึ้นนะก็คือ Hedge Fund Manager ชื่อดัง Bill Ackman เคยทำนายไว้ว่าถ้าผู้ติดเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้อาการไม่หนัก จะหนุนตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งขึ้น คนนี้มีเกรดนิดหน่อยตอน ช่วงเดือนมีนานี่ก็ ทำ Master Class Trading เลยนะ เรียกว่าไป short future ไว้หรือทำ position ที่จะได้กำไรเมื่อหุ้นลงเนี่ยน่าจะ short future แหละ นะหุ้นสหรัฐนะครับตอนช่วงที่ก่อนมันจะลงพอดีอ่ะแล้วพอมันลงปุ๊บถึงตรง bottom นี่เขาก็ปิด position นะ ก็ ดังอยู่แล้วก็เรียกว่าโด่งดังมากจากเทรดนี้ที่คน ยกกันว่าเป็น master class เลยทีเดียว นะนี่คือ Bill Ackman ตอนนี้ตลาดก็มาทรงนี้แหละก็คิดว่า คงจะซื้อกันถูกไหมครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ดู news บ้างข้อมูลเพิ่มเติมที่เราคิดว่าก็ติดตามไปเรื่อยๆนะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสหประชาชาติ หรือไอตัวที่ประชุมตัวนี้ที่ว่า World Health Assembly WHA นะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ WHO นั่นแหละ ประชุมฉุกเฉิน3วัน เริ่มวันจันทร์ก็จะสิ้นสุดพรุ่งนี้1ธันวานะครับ ยังคงเตือนว่าความเสี่ยงสูงมาก และต้องใช้เวลาศึกษาอีกหลายสัปดาห์ เรื่องเกี่ยวกับผลของวัคซีนนะแล้วก็ ปัจจัย ที่แวดล้อมที่ข้อมูลที่จำเป็นต่างๆเนี่ยคงใช้เวลาแบบ weeks นะ ใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ มันก็ยังเปิดมาไม่หมดนะข้อเท็จจริงนะครับ ขณะที่บางมลรัฐในสหรัฐอย่างมิชิแกน รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ ทำลายสถิติเดิมเมื่อ 7 เดือนก่อน ในคลื่นการแพร่ระบาดลูกที่ 3 สมมติว่าเรามันเร็วจริงอ่ะ สถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้แบบ ดูสวยงามอย่างตอนนี้นะว่ามันยังไม่มีอะไรถูกไหมแต่ถ้ามันเร็วจริงแล้วตอนนี้มันก็ไปในหลายประเทศแล้วถ้าเกิดมันทำให้เกิด กับบางเผ่าพันธุ์ บางประเทศทำให้เกิด hospitalization คนต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเนี้ย มันจะมาอย่างรวดเร็วเลยนะ อันนี้ก็คือมันสอดคล้องกับที่ WHO ที่ประชุม WHA เขาก็เตือนไว้อะ ว่าอย่าประมาทนะ ตลาดตีปีกกันอย่างเนี้ย ทีนี้เมื่อวานนี้ผมไปพูดที่ CSI Society ผมก็ตั้งคำถามไว้นะที่คุณได้มุมมานะรับรู้ข้อมูลได้มุมมองมาเนี่ยแล้วเห็นว่า position ของตลาดเป็นแบบนี้ นะตลาดใกล้ all time high โดยเฉพาะในสหรัฐนะทำ all time high มาหลายครั้ง ตอนนี้ก็แค่ย่อลงมาหน่อยแล้วก็ยังใกล้ all time high นะมีปัจจัยเสี่ยงใหม่เข้ามาความผันผวนยังลอยอยู่ VIX เหนือ 20 นะถึงแม้ลงมาแล้วแต่ก็ยังเหนือ 20 นะ แล้วก็นักลงทุนก็ยังซื้อกันอยู่ position ตึงมาก นะครับผมจะย้ำเรื่องนี้นะไม่ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาปัจจัยอะไรเข้ามามันสามารถเหมือนกับว่า คนกำลังปาร์ตี้กันอยู่แล้วอยู่ดีมีคนตะโกนขึ้นมาว่าไฟไหม้อย่างเงี้ย ก็แห่กรูกันเข้าไปตรงทางออกเล็กๆเหมือนอย่างที่เคยอย่างที่เห็นเนี่ยเป็น intro นะเมื่อวันศุกร์ปรากฏคนก็บอกว่าเอาไม่มีอะไรตอนนี้ นะมันเป็นแค่ควันของเอฟเฟกต์ใช่ไหม ก็เข้ามากันต่อนะคนที่ออกไปอยู่หน้า ผับแล้วก็เข้ามากันต่อถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ไฟจริงๆเราไม่รู้เหมือนกันหรือ อาจจะเป็น อะไรใครสักคนที่อาจจะตะโกนขึ้นมาใหม่ด้วย story ใหม่ก็ได้ถูกไหมครับในภาวะที่คนกำลังมึนเมาแล้วก็อยู่กันแบบแออัดยัดเยียดอยู่ในเนี้ยประตูทางออกก็เล็กๆนั้นเห็นภาพไหมครับ นะเพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ใช่ว่า มันจะเป็นเรื่องอะไรนะ หรือว่าไอ้ควันนั้นมันคืออะไรปัญหามันคือว่าคนมันแออัดยัดเยียดอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะมึนเมาด้วย มันคือภาวะ euphoria ของตลาดนะตอนนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ คือย่ามใจไม่ได้อะแล้วก็ข้อมูลแค่ตัว เนี่ย ก็ยังเปิดมาไม่หมดเลย นะครับมันสามารถที่จะพลิกได้ในเวลาไม่กี่วันนะครับนะก็ไม่ได้ให้แตกตื่นมันคงไม่แตกตื่นตอนนี้คนอยากจะซื้อ นะแต่อย่าเพิ่งย่ามใจ โจมพาเวลและเจเน็ตเยลเลน จะแถลงต่อวุฒิสภาคืนนี้ สุนทรพจน์ของประธานเฟดซึ่งเตรียมไว้ล่วงหน้าระบุ โอมิครอนเป็นปัจจัยเสี่ยงขาลงต่อเศรษฐกิจสหรัฐทำให้คนไม่อยากทำงานแบบพบหน้ากัน ซ้ำเติมปัญหา supply และเพิ่มความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มเงินเฟ้อ อันนี้สอดคล้องเลย อันนี้ผมคุยเมื่อวานเหมือนกัน base case ที่ผมคิดไว้นะก็คือสมมุติว่ามันไม่ได้กระทบกับอเมริกาจริงๆเนี่ยซึ่งก็คือผู้บริโภคถูกไหม แต่ถ้าเกิดมันไปกระทบที่อื่น โดยเฉพาะทางฝั่งเอเชียซึ่งพาเวลเขาก็คงกังวลอยู่เหมือนกัน ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ผลิตเป็นฝั่ง supply ปัญหามันอยู่ที่ฝั่ง supply และโอมิครอนอาจจะเข้ามาซ้ำเติม supply ปัญหาเงินเฟ้อ จบเขาก็มองว่าปัจจัยที่ drive ขับเคลื่อนเงินเฟ้อสูงเนี่ยมันจะลากยาวไปถึงปีหน้า แต่ปีหน้าก็ยังมองในแง่ดีอยู่ว่าถึงเวลามันจะ peak ไปที่ปีหน้านะ แล้วก็จะลงอย่างนัยสำคัญเพราะว่าฐานมันสูงใช่ไหมใน ปีนี้ ก็ยังคิดแบบนี้แต่สังเกตว่าเขาก็เลื่อนเสาโกะเลื่อนไปเรื่อยๆเลยว่าเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยแต่ว่ามันถึงปลายปีนะตอนนี้ก็ถึงปีหน้าอย่างเนี้ย นะแล้วก็มีปัจจัยที่เข้ามาดูเหมือนกับว่าจะซ้ำเติมปัญหา supply และ complicate แนวโน้มเงินเฟ้อแต่อย่าลืมนะครับ ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้กระทบสหรัฐมาก demand มันยัง strong อยู่เพราะฉะนั้นเขาสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้นะ ก็เดี๋ยวดูคืนนี้คงไม่ได้มีแค่ถ้อยแถลงเพราะว่าจะมีการซักต่างๆเนี่ยแล้วคนที่ซักก็เป็นวุฒิสมาชิก นะคำถามพวกนี้เนี่ยที่วุฒิสหรัฐ ถามพาเวลกับเยนเลนเนี่ยคงจะได้คำตอบที่มีประโยชน์ในการแกะรอยความคิดของผู้กำหนดนโยบายทั้งสองฝั่งนี้ทั้งการเงินและการคลังนะครับ โดยเฉพาะพาเวล นะคนที่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วเพราะไบเดนเสนอชื่อเขา การความเรียกว่าระมัดระวังตัวต้องอยู่นิ่งๆเหมือนกบจำศีลอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ละ นะคิดอะไรคงต้องพูดออกมา ทางการจีนเช้านี้เผย PMI พฤศจิกายน นะภาคผลิต 50.1 ขยายตัวเซอร์ไพรส์เกิน 50 ครั้งแรกตั้งแต่สิงหาเลยนะ ตลาดคาดไว้ว่า 49.6 ตุลา 49.2 เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการ เซอร์ไพรส์ นะเรียกว่าขยายตัวนะครับภาคบริการ 52.3 ต่ำกว่าคาดการ 53.0 ตุลา 52.4 นะก็ผิดคาดไปหน่อย นะครับแต่ก็ยังขยายตัวแสดงว่าขยายตัวทั้งคู่ละ composite รวม2ภาคนะครับ 52.2 ตุลา 50.8 ก็เร่งขึ้น เป็น เรียกว่าข้อมูลเดือนพฤศจิกาก็ดูดีขึ้นนะมันก็ เรื่องปัญหาไฟฟ้าอะไรมันก็คลี่คลายลงบ้างนะถ่านหินก็เร่งก็เปิดปลดล็อก ให้ผลิตได้นะก็พักเรื่องของสิ่งแวดล้อมไว้ชั่วคราว นะครับนะก็กลับมานะกลับมาทำให้ลดความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวแต่ว่าเศรษฐกิจจีนเขาไม่ร้อนแรงอ่ะ แต่ก็เขาคงพยายามประคองไว้ นะครับ เราเองยังย้ำมุมมองเดิมนะจากตรงนี้นี่ก๊อปเมื่อวานเลย นะเพราะว่า มันยังไม่มีข้อมูลหรืออัปเดตอะไรเพียงพอแต่อย่างที่เรารู้อยู่แล้วปัจจัยที่มันต้องระวัง คือ position ที่ตึงตัวของนักลงทุน ความไม่สมดุลของการจัดพอร์ตลงทุนที่มีสินทรัพย์เสี่ยงมากเกินไป นะอันนี้มันต้องมีการปรับสมดุล นะครับซึ่งเราจะอยู่ในข้างไหนของสมการ นะข้างที่เตรียมพร้อมหรือว่าข้างที่ยังใส่กันอย่างเต็มนะ เราคงไม่ใส่เต็มๆสินทรัพย์เสี่ยงฟื้นเบื้องต้นแค่ rebound เชิงเทคนิคนะตาม VIX ลงจากแนวต้านใกล้ 29 ตลาดตอบสนองข่าวโอมิครอนอย่างรุนแรงช่วงปลายสัปดาห์ ส่งสัญญาณเตือน ถึงความอ่อนไหวของนักลงทุนส่วนใหญ่ซึ่งจัดพอร์ตไม่สมดุลถือครองหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยงมากเกินปกติ เราเห็นควรให้คงสภาพคล่องระดับสูง 20-30% ของพอร์ตต่อไป ขณะข้อมูลใหม่ๆยังคงทยอยเข้ามาทั้งนี้ บรรดานักลงทุนสถาบันที่ตัดสินใจเป็นระบบอาจปรับพอร์ตลดสัดส่วน สินทรัพย์เสี่ยงลงเนื่องจากความผันผวนที่เพิ่มขึ้นและจุดชนวนแรงขายอีกระลอกได้ในช่วงใกล้สิ้นปีแล้วก็จะมีช่วงที่สภาพคล่องเหือดหายนะครับนะความเสี่ยงในการปรับพอร์ตของนักลงทุนสถาบันนะครับอย่ามองข้าม นะเราปรับก่อน นะ เน้นสะสมชุดระมัดระวัง3ตัวเดิมสินทรัพย์เสี่ยงลงทุนได้ แต่ว่าพอใครจะเข้าวันนี้เข้าแล้วเนี่ยคำนวณให้ดียังเหลือสภาพคล่อง 20% ขึ้นไป เข้าได้ นะแต่ว่าสภาพคล่องเป็นของมีประโยชน์นะครับถ้าบอกว่าชอบอะไรสุดตอนนี้ ผมชอบ KTST Plus ชอบอะไรสุดเลยผมชอบ KTST Plus นะชัดเจนนะ 20% แต่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงที่เราเลือกมาแล้วช่วงนี้ที่จะให้เข้าให้เติมเนี่ยก็จะเป็นตัวอะไรที่ดูน่าเบื่อตัวอะไรที่ดู ไม่ค่อยไปไหนแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์ใน เวลานี้นะซึ่งความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงอยู่ KT China Bond KT Healthcare KT Climate นะครับส่วนกองทุนประหยัดภาษี ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าลงทุนระยะยาวอยู่แล้ววันนี้ KTWTAI RMF นะ IPO วันสุดท้ายลงทุนระยะยาวอยู่แล้วซื้อสะสมบางส่วนก่อนได้เลยแล้วก็ถ้ายัง ก็ ไปว่ากันหลัง IPO บางส่วนนะครับเดี๋ยววันนี้ไหน IPO แล้วก็วันสุดท้ายก็เลยมาเตือนกันว่าเอ๊ะแฟนๆของกองนี้ก็มีอยู่เยอะนะครับไม่มีปัญหา นะลงทุนระยะยาวเนี่ยเรียกว่าความต่างไม่มากนะครับ ก็จัดกันได้ นะครับสวัสดีครับ นะก็ ตอนนี้ช่วงคำถามนะครับช่วงคำถามสามารถเข้ามาทักทายกันในClubhouse และ Facebook Live พิมพ์เข้ามาได้เช่นเคยนะครับสวัสดีครับคุณพรพงศ์ นะคุณเป้สวัสดีครับ คุณพรพงศ์ผมรอได้ครับถึงเข็ม8เลย อ๋อ รออะไรนะก็ถ้าลงทุนนี่บางอย่างรอบางอย่างก็เข้าได้ นะครับ เนอะ แต่เรื่องฉีดนี่ก็ดูเหมือนหุ้นวัคซีนนี่กลับมาคึกคักเลยนะ ดูเหมือนว่า ยานี่ก็เหมือนมีสะดุดบ้างใช่ไหม วัคซีนก็กลับมาคึกคักนะ healthcare นี่ก็ ไม่ไปไหนหรอกนะมันมี demand อยู่มันไม่ได้แค่โรคก็ไม่ได้มีแค่โรคนี้นะ มีความจำเป็นเรื่องตามธรรมดาโลกอ่ะแล้วก็สังคมสูงอายุต้องใช้อะไรเยอะนะครับ สวัสดีครับคุณภูลชัยนะสวัสดีครับคุณอลิสราด้วยนะครับ โอมิครอนทำอะไรตลาด A share ไม่ได้เลย ช่วงนี้ความจริงแล้วก่อนที่จะมีข่าวนี้เข้ามาเราก็บอกไว้ว่าเอ๊ะ A share นี่มันเหมือนมันเข้าทรงใช่ไหม ผู้ลงทุนจีนเนี่ยเราไล่4อย่างแล้วเนี่ย2อย่างไม่น่าเล่น commodity นะแล้วก็ไอตัวของ property ใช่ไหมก็เหลือหุ้นกับบอนด์นะหุ้นกับบอนด์ก็น่าจะดีทั้งคู่นะครับนะผ่านวิกฤตมาแล้วด้วยมันก็เหมือนฟ้าหลังฝนน่ะ ตอนนี้ดูเหมือนกับว่า A share ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วนะแต่ก็ดูเหมือนจะทางมันเคลียร์ขึ้น นะตัวที่ยากก็กลับก็มีฟื้นมีอะไรเหมือนกันนะมีข่าวร้ายเข้ามาก็เหมือนจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวไปละเพราะฝรั่งดูเหมือนกลับมาจริงๆนักลงทุนต่างชาติเนี่ย ก็คือ forgive and forget อ่ะเป็นแบบที่เขาเคยบอกนั้นน่ะแล้วก็ทยอยอัปเกรดกันถูกไหม นะ flow มันก็เข้ามานะครับก็แรงทั้งคู่นะทั้ง A share ทั้ง China นะแล้วก็ China Bond ด้วยนะครับ China Bond เป็นตัวเข้าตอนนี้ สวัสดีครับคุณสัญญาลักษณ์นะสวัสดีครับคุณอุ้ยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับคุณจรูนนะสวัสดีครับคุณ ราลักษณ์นะแล้วก็คุณสัญญาลักษณ์ด้วยครับ นะคำถามยังเบาๆนะเพราะว่า ข้อมูลใหม่ก็ยังไม่ค่อยมีนะเราเองก็คงยังไม่ได้ จะมโนวิวใหม่ๆอะไรออกมาเพราะมันยังไม่มีนะยังไม่มีเราก็ hold position นี้ไปก่อนนะคือคิดว่า 20-30% สำหรับสภาพคล่องน่าจะเหมาะสมนะตอนนี้ นะเรายังสามารถที่จะ capture upside ได้พอสมควรนะมีหลาย position ที่แตกต่างกันนะครับครบ3สีอ่ะสีฟ้าสีม่วงสีเขียวใช่ไหม แล้วก็ มี buffer มีกระสุนนะครับผมว่าตอนนี้ผมพอใจกับposition ประมาณนี้ นะกำลังดีนะครับ คุณอุ้ยนะครับตอนนี้ WTAI เข้าได้ไหม ก็ใครยังมีไม่ถึงขั้นต่ำเติมแค่ขั้นต่ำ นะ RMF เข้าได้การลงทุนระยะยาวนะครับส่วนใครที่ ยังไม่มีไม่ถึงขั้นต่ำผมแนะให้ตีเส้นใช่ไหมสมมุตินะครับแล้วแต่นะสมมุติว่าคุณอยากมี WTAI เนี่ย ลงทุนระยะยาวอยู่แล้วแต่ว่าเวลาจะมีเยอะๆมีเยอะๆเห็นราคาน่าสนใจเป็นจุดเข้าอยากเติมเยอะๆเนี่ยคุณขีดเส้นบนไว้ว่าคุณจะเติมไม่เกิน 20% อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ตีเส้นล่างไว้ถ้าเกิดสมมุติช่วงนี้ไม่ชอบ กลัวความเสี่ยงหรืออะไรเนี่ยแต่ว่ากองนี้ไม่อยากให้เอาออกหมด เพราะว่าศักยภาพมันสูงแล้วเวลาถึงบทมันจะมาเดี๋ยวมันจะไม่ทัน นะก็ตีเส้นล่างไว้ บอกว่าจะถือมันขั้นต่ำเวลาที่แบบรู้สึกว่ากังวลรู้สึกไม่ชอบเลยจะถือขั้นต่ำประมาณ 10% ตอนนี้เวลาเนี้ยก็อาจจะมีสักประมาณ 10% ซึ่งมีไว้เป็นขั้นต่ำเอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า โอกาสจากการปรับฐานอะไรอย่างเนี้ยมันก็มีอยู่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับนะนี่คือหลักที่ผมใช้ สำหรับ WGAI นะครับ คุณนกนิดนะครับ สอบถามลง Unit Link ช่วงนี้ควรลงกระจายทั่วโลกไหม ก็อันนี้อาจจะเป็นมีทีมงานที่เขาดูแลอยู่แล้วนะก็อาจจะติดต่อทางนั้นนะครับนะเพราะว่ามันจะมีหลากหลายกองทุนที่อาจจะไม่ได้มีบน shelf ของเราที่ใช้กันทั่วไปด้วยนะครับก็ขออภัยด้วยเป็นทาง Product นั้นเขาจะดูแลได้ครบถ้วนครบถ้วนรอบด้านกว่านะเพราะว่าเขาดูแลโดยตรงนะครับ คุณจรูนสวัสดีครับคุณนกนิดยูโร US KTEF Japan China อ๋ออันนี้จะถามกองเปิดนะก็ ยูโรเนี่ยผมคิดว่ามัน หายมากนะครับเพราะว่า Fund Manager เนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นเปิดเมืองมาสักพักแล้ว นะ ก็เน้น Digitalization คือเทคโนโลยี นี่คือ Invesco นะแล้วก็เน้น ตัวของ Climate Change นะซึ่งมันก็เป็นธีมระยะยาวมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับ KT Eurotech นะซึ่งก็เน้นเป็นเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีในยุโรปเนี่ยก็ มันก็จะกิน overlap ไปกับ climate change ด้วยมันมีอยู่2อย่างเนี่ยปัจจัยขับเคลื่อนของยุโรปแต่ว่า KT Eurotech เนี่ยเป็นหุ้นที่ตัวใหญ่กว่า นะเป็นหุ้นที่ตัวใหญ่กว่าเป็นหลัก แล้วก็ KT Euro เนี่ยจะเป็นหุ้นเล็ก นะครับความจริงแล้วมันก็ยังลงทุนได้ทั้งคู่นะเราเองชอบ Eurotech ด้วยซ้ำถึงถ้าเกิดว่า มันมีปัญหาเศรษฐกิจมันเฉื่อย ECB ก็จะขึ้นดอกเบี้ยช้าเข้าไปใหญ่นะแต่หุ้นพวกนี้เป็นหุ้น growth ที่มันโตได้ด้วยตัวของศักยภาพของมันเองเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลือกที่เวลาคนไปยุโรปก็จะ ไปแต่หุ้นพวกนี้ถ้าเวลาเศรษฐกิจมันยิ่งไม่ค่อยดีนะ มันก็เป็นกึ่งๆ defensive ในยุคใหม่อ่ะพวก tech นะ defensive เวลาที่ความไม่แน่นอนมาควรจะพุ่งเข้าหาเหมือนอย่างเมื่อคืนในสหรัฐอย่างเนี้ย Big Tech ใช่ไหมมันก็มากันพึบพับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมอาจจะชอบ Eurotech มากกว่าหน่อย ในความเป็น best in class ในความใหญ่นะแต่ยูโรก็ยังพอได้อยู่นะแต่ชอบ Eurotech นะครับ US เหรอ คงขั้นต่ำแล้วกัน นะเรื่องบริษัทเรื่องอะไรชอบมากนะ เรื่องตัวหุ้นเนี่ยเพียงแต่ว่าปัจจัยของสหรัฐตอนนี้มันจริงๆแล้วมันคือ position ที่ตัว นะครับตลาดมัน bullish เกินน่ะมัน euphoria นะ คิดว่ายังไม่โถมนะคงขั้นต่ำไว้นะถือได้แต่ว่าอย่าเพิ่งทุ่มเทมาก KTF หุ้นไทยใช่ไหม หุ้นไทยกลางๆนะหุ้นไทยกลางๆแล้วกองนี้ก็เป็นกองที่ค่อนข้างสมดุลระหว่างหุ้นใหญ่หุ้นเล็กโดยปกติธรรมชาตินะครับ ส่วน Japan นี่เป็นตัวที่เราเก็บไว้ นะตัวปรับลดความเสี่ยงคือเราถอยตัว JP Fund ใช่ไหมที่เป็น NKE แต่ว่า Japan ที่เป็นหุ้นเล็กนี่เราเก็บไว้ด้วยความที่ valuation มันก็ถูกค่อนข้างถูกมาก นะแล้วก็หุ้นเล็กมัน ก็คงไม่ได้มานั่งเล่นปัจจัยมหภาคกันรุนแรงเท่าไหร่ นะครับราคาเนี่ยทำให้เราสบายใจที่จะเก็บไว้แล้วก็ story ของญี่ปุ่นเองเนี่ยสภาพคล่องคงจะไม่มีปัญหา นะแล้วก็เป็นตลาดของ Stock Picker นะส่วนของ China China ก็อยู่ในแก๊งจีนนะทีมจีนเนี่ยอยู่ใน ทีมจีนแล้วก็มีจุดเด่นเรื่อง valuation ณปัจจุบัน แล้วก็มุมมองนักลงทุนต่างชาติดีขึ้นมาก นะค่อยๆทยอยกลับมาเป็นช่วงที่ดีในการที่จะเข้า ก็เข้าพร้อมๆกับต่างชาติที่ทยอยกลับมาเพิ่งเริ่มทยอยกลับมานะทั้งหมดนี้ก็คือความชอบความอะไรก็ ลดหลั่นกันไปนะแตกต่าง นะอย่างที่อธิบายไปแล้วแต่ว่าก็คือโอเคอ่ะโอเคทั้งทุกตัวที่ให้มานะคุณนกนิดนะ คุณจุลีพรนะครับ ถ้าเราจะปรับพอร์ตโดยไม่ต้องไปลดตัวที่มีอยู่เพื่อจะลดความเสี่ยงต้องทำยังไง เป็นประเด็นที่ดีมากคำถามนี้ตรงประเด็นเลยคุณต้องเติมเงินใหม่เข้ามา ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวที่มีอยู่จะไม่ขายออกไป แต่ว่าจะทำให้เปอร์เซ็นต์มันลดลงคุณต้องเพิ่มทุนเติมเงินใหม่เข้ามาใส่ ST Plus เปอร์เซ็นต์ของทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยถึงมีอยู่เท่าเดิมแต่เปอร์เซ็นต์จะลดลงทันที มันคือ dilution ถูกไหมฮะนี่คือวิธีแรกคือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ และเป็นวิธีที่นักลงทุนขาใหญ่ทั้งหลายอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยติดไม่ใช่ว่าเขาไม่เคย ผิดทางหรืออะไรนะเขาติดกันเยอะอยู่แล้วแต่พวกนี้เขามีแหล่งเงินเขา เรียก prime broker เคยดูไหมเวลาที่ hedge fund พวก hedge fund มันมีปัญหาแล้วก็ เปิดออกมาโอ้โหเลเวลเลทตั้งกี่เท่า แล้วก็มี prime broker เป็นพวกแบงก์ใหญ่แบบหนุนหลังอยู่ เวลาที่เขาติดหรืออะไรอ่ะเขามีตังฉีดเข้ามา เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะสู้ได้แม้กระทั่งสู้ค่าเงินแบบสู้กับแบงก์ชาติบางประเทศนี้ยังทำได้เลย เพราะฉะนั้นถ้า สำหรับเราเองเราไม่ได้มีคล้ายๆ almost unlimited funding แบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องบริหารไอ้สภาพคล่องของเราเองใช่ไหมก็คือเวลาที่กำไรก็พยายามที่จะถอยออกมาแล้วก็พยายามสะสมกำไรไว้อะก็ทำแบบคล้ายๆกับบัฟเฟตต์นะ แค่เราตัดเลขศูนย์ออกไปหลายตัวเท่านั้นเองจากพอร์ตของบัฟเฟตต์ถูกไหมตอนนี้เขามีเงินสดหลายแสนล้านดอลลาร์นะ ทำไมเพราะอะไร ทั้งที่ตลาดหุ้นทำ all time high แบบ60กว่าครั้งปีนี้ ถูกไหม เพราะว่าเขาเห็นความสำคัญของสภาพคล่องนะ เขาเป็นคนหนึ่งที่เห็นความสำคัญของสภาพคล่องไม่ว่าจะใครจะมาจะไปใครจะปูแผ่วไปหรือใครจะดังขึ้นมามากกว่าหรืออะไรอย่างนี้เขาอยู่ยั้งยืนยงอ่ะนะเพราะว่าเขาเห็นความสำคัญของสภาพคล่องเสมอ นะครับ นะเพราะฉะนั้นคำตอบก็ ของคุณจุลีพรนะก็คือเติมเงินใหม่ นะเพื่อจะลดความเสี่ยงลงเติมเงินใหม่เข้า KTST Plus นะแต่ถ้าไม่บอกว่าไม่พร้อมที่จะเติมเงินใหม่คุณก็ต้องเลือกบางตัวออกไป นะหรือบางส่วนอาจเลือกไม่ได้ คุณก็ตัดเท่าๆกันนะตัดเท่าๆกัน5%ของทุกตัวอะไรก็ว่าไปใช่ไหมมันไม่มีเป็นขั้นๆนะครับ คุณสัญญาลักษณ์นะคุณสัญญาลักษณ์ถ้าเราถือ หุ้นของดี ก็หุ้นรายตัวนี่ไม่ cover นะของเราเป็นแค่กองทุนเฉยๆนะครับคุณสัญญาลักษณ์นะ คุณวิมลนะครับเอเชียโกรทลงเยอะควรเข้าไหม ก็เป็นตัวที่เป็นตัวถือนะผมเคยไล่ ห้องนี้เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามีจีนเยอะชอบอินเดียค่อนข้าง concern ในระยะสั้นนิดนึงว่าอาจจะต้องปรับฐานหน่อย อาเซียน ก็อยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการว่ากลายพันธุ์ใหม่จะเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะก็ยังอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างเอเชียเหนือค่อนข้างดี นะครับนะโดยภาพรวมนะเมื่อเน้นจีนมันพอไปได้ นะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เราเทรดอยู่แล้วเราวางมันไว้เป็นตัวที่มีการกระจายเยอะนะใช้เป็นแกนนะคู่กันกับหุ้นโลก นะซึ่งก็แปลงใช้ตัว climate change อะไรแบบเนี้ย นะในตอนนั้นก็ยังอยู่นะ คือตรงนี้ยังเปิดมาไม่ถึงปียังเลยอ่ะ นะเจอแต่มันเจอปีที่ยากลำบากนั่นเองมันอยู่ที่จุดเข้านะ ก็เจอปียากลำบากแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายอะไรสำหรับกองนี้เป็นกอง quality growth เหมาะสำหรับจีนณเวลานี้ซึ่งการเติบโตมันค่อนข้างที่จะเฉื่อยแต่ว่าสภาพคล่องดีหุ้น quality growth ก็น่าจะดีโดยสรุป Asia Growth ถือต่อได้นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เป็นตัวที่เราเข้าไปใช้รับโอกาสณเวลานี้นะฮะ อินเดียคุณวิภาลงมาระดับหนึ่งแล้วนะเข้าหรือยัง ถ้าใครอยากได้ของนะคุณควรก็คุณอยากได้ของคุณต้องมีของเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าไปบ้างบางส่วนก็ยังดีแต่ว่าสำหรับผมเอง ผมอยากได้ราคา อยากได้ราคาเนี่ยมันบอกยากว่าราคาไหนนะ แต่ไม่ใช่อารมณ์แบบนี้ยังไม่ใช่อารมณ์ แบบที่คนมาถามทุกวันว่าอยากจะเข้าอ่ะ <laughs> เอาราคาแบบที่คนเนี่ยเรียกว่า ไม่ใช่อารมณ์คึกแบบนี้ นะผมอยากได้ราคาถูกๆนะครับถ้าไม่ได้ก็เล่นอื่นไปก่อนสำหรับอินเดียนะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ของคุณต้องมีของคุณต้องซื้อบางสักไม้หนึ่งตรงนี้ ก็ใช้ได้นะครับ คุณสรันนะพูดถึง KG Finance หน่อย KG Finance นี่ผมคิดว่า ผ่านความเสี่ยงตรงโอมิครอนนี้ไป นะคือกรณีฐานของผมเนี่ยสหรัฐไม่แย่ สหรัฐไม่แย่พาวเวลขึ้นดอกเบี้ยได้พาวเวลขึ้นดอกเบี้ยได้ Finance ไปต่อ แล้วถ้าเทียบสหรัฐกับยุโรปยุโรปแย่กว่า นะกองนี้Master Fund เป็นคลาสยูโร นะลงทุนในสหรัฐเกินครึ่ง นะได้ประโยชน์ทั้งจากการลงทุนในสหรัฐที่อาจจะดีกว่า นะแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งจากยูโรที่อ่อนค่า นะเพราะฉะนั้นกองนี้เนี่ยดีไซน์ของกองนี้มันเหมาะสมกับ ปัจจุบันผมเลยเลือกใช้เป็นเครื่องมือที่น่าจะผ่านได้สำหรับเกมนี้ นะใครยังมีน้อยเติมได้ นะแต่ใครมีแล้ว ถือไว้ก่อนนะก็อย่าเพิ่งลุยมากอาจจะมีจังหวะจิ้มอาจจะมีจังหวะอะไรก็เติมไม้สุดท้าย นะแต่ว่าเป็นตัวที่ผมคิดว่าเป็นตัวหลักในดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ คุณนกนิดขอบคุณมากครับคุณอริสรา KT Finance ทยอยเก็บเรื่อยๆได้ไหม อ๋อดีครับดีครับ นะก็ เอาเก็บไปเรื่อยๆช่วงนี้ราคาดี นะถ้าเกิดสมมติ3ไม้เก็บไป2เหลืออีกสักไม้นึงแล้วกันแต่ใครครบแล้วถือไว้ นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาสักหน่อยนึงนะฮะ คุณอ๋องนะ หรือคุณเอิงนะ สับเปลี่ยนจาก KTJP Fund ไป CLMVT ดีไหม ก็ CLMVT หรอ มันก็อยู่ในอาเซียน นะก็มีความเผชิญความเสี่ยงคล้ายๆกันนะก็เป็นเปิดเมืองทั้งคู่นะพัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนานะ ถ้าเกิดตัวที่มันคล้ายกันมันคือเจแปนเนาะ แต่ว่าตัวนี้เหรอ ผมคิดว่าถ้าสับออกมาเนี่ยเป็น buy dip แล้วกันสำหรับ CLMVT เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ มีสภาพคล่องตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าสภาพคล่องไม่ได้เยอะมากนะผมว่าถ้าอยากเล็ง CLMVT ก็ดีครับระยะยาวมันดีแหละแต่ว่าขอให้เป็น buy dip แล้วกัน ขอต่อราคานิดนึงนะครับKTWEQ อ๋อเป็นตัวที่เรื่อยๆเรียงๆนะเพราะว่าดีไซน์ของกอง Master Fund นี้เป็น low vol เป็นความผันผวนต่ำ เพราะฉะนั้นเป็นเขาใช้เป็น DCA ลงทุนเป็นประจำ นะถือไว้เป็นแกนพอร์ตจริงๆนะก็คือเป็นหุ้นโลกกระจายความเสี่ยงที่แบบดีมากแล้วก็เป็นแนวผันผวนต่ำใช้ QSP Quality Stability Price นะราคาไม่แพงเกินไปเสถียรภาพสูงคุณภาพสูงนะคอนเซปต์ของกองดีมากของ Alliance Bernstein ก็เป็นกองที่ขายเมื่อใช้เงิน นะอยากเพิ่มสัดส่วนหุ้นไม่มีวิวอะไรมากก็เข้ากองนี้ไปก็ได้นะเป็นเครื่องมือที่มีพลัง นะพลังแบบเรียบๆพลังแบบเรียบง่ายแต่มีพลังนะ KTWEQ นะครับใช้เป็นแกนพอร์ต นะจะไม่ได้มีวิวมากเพราะมันคือหุ้นโลกนะครับ นะ นานๆจะมีคำถามเกี่ยวกับกองนี้เวลาพูดถึงที่ไรก็รู้สึกดี เพราะรู้สึกว่าได้พักจากการคิดวิวนะเพราะว่ากองนี้ไม่ต้องใช้วิวเท่าไหร่ นะครับนะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเป็นกองสำหรับ นะทำให้ได้พักบ้าง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมมีอีก session หนึ่งวันนี้วันอังคารนะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วก็จะไป observe เพิ่มเติมมาให้นะครับช่วงนี้อาจจะเบาๆนิดนึงนะ คงไม่ต้องไป สรุปอะไรที่ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับแต่ว่าเราวาง position ไว้ที่คิดว่าน่าจะ ผ่านได้ในสัปดาห์นี้นะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกคำถามแล้วพบกันกับคุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM 8:45 นะครับสวัสดีครับ